ค่ะพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนระวีด้วยกันนะคะ ก็ในเช้าวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าซาอูลนะคะซาอูลก็เป็นกษัตริย์คนแรกของอิสราเอลนะคะหรือว่าเป็นกษัตริย์ คนแรกคนที่สองก็คือ ดาวิดใช่คนที่สามก็คือ ซาโลมอนนะคะเราได้เรียนเรื่องดาวิดไปแล้วเราได้ซาโลมอนได้เรียนยังไม่แน่ใจ ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวคิดว่าคงมีคนเอามาสอนนะคะ เราเรียนเรื่องดาวิดไปแล้วใช่ไหมเราทุกคนรู้จักดาวิดใช่ไหมคะว่าดาวิดเป็นคนที่ แบบเป็นเหมือนชายดั่งดวงใจของพระเจ้าใช่ไหมเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นคนที่แบบว่าทำตามพระเจ้าทุกอย่าง อาทิตย์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องซาอูลด้วยกันนะคะซาอูลเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ ลักษณะรูปร่างของเขาเนี่ยมีใครพอจะรู้บ้างรูปร่างของเขาเป็นยังไง สูงหล่อกำยำ <laughs> หล่อหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่พระพี่บอกว่าเขามีรูปร่างที่สูง ใหญ่นะคะก็คือพระพี่บอกว่าในอิสราเอลเนี่ย ซาอูลเป็นเหมือนคนที่สูงที่สุดในอิสราเอลเลยก็ว่าได้ผู้ชายที่ อยู่ในอิสราเอลเนี่ย ความสูงของผู้ชายเหล่านั้นแค่จากไหล่ของเขาลงมาเท่านั้นนะคะซาอูลเป็นเหมือนแบบคนที่สูงที่สุดอะเป็น รูปร่างสูงที่สุด แล้วก็ซาอูลเนี่ยเป็นคนเผ่าเบนจามินนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ก่อนที่เขาจะได้รับเลือกเป็นกษัตริย์เนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ย ที่บ้านของเขาเนี่ยคือเป็นคนมีฐานะแล้วก็ฝูงลาที่บ้านของเขาเนี่ยหายไป ในสมัยนั้นเนี่ยก็คือว่า สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแกะเป็นลาเป็นอะไรก็ตามในตระกูลของเราในครอบครัวเราถ้ามันหายไปเราก็จะต้องออกไปตามใช่ไหมพ่อก็เลยใช้ซาอูลออกไปว่าโอเคลูกออกไปตามลาซาอูลก็เลยออกไปตามหาลาที่มันหายไปไปกับคนใช้คนหนึ่งซาอูลก็ออกไปตามลาไปตามตั้งแต่แบบเช้าจนจะค่ำอยู่แล้วก็หาลาไม่เจอ ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนในสมัยนั้นก็คือแบบว่า มันไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะมันแบบ แล้วเราจะไปทางไหนเราจะรู้ได้ไงคือลามันก็ไปสัตว์มันก็ไปของมันใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าถ้าหาไม่เจอ คนใช้ของซาอูลก็เลยบอกว่า นายเจ้าข้า เอาอย่างนี้ไหม ให้เราไปถามผู้เผยพระวจนะด้วยกัน ไปถามคนของพระเจ้าด้วยกันว่าลาของเขาลาของเราอยู่ที่ไหนลาของเรามันหายไปทางไหน พระคัมภีร์บอกว่า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้สำแดงนั้นซามูเอลคือผู้เผยพระวจนะ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้สำแดงก็คือพระเจ้าได้มาบอกซามูเอลก่อนแล้วว่า จะมีชายคนหนึ่งมาหาซามูเอลแล้วมาถามหาลาของเขาผู้ชายคนนี้แหละจะเป็นคนที่เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลพระเจ้าได้บอกซามูเอลก่อนที่ซาอูลจะมาหาซามูเอลแล้ว หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านไปก็คือซาอูลก็หาลาไม่เจอซาอูลก็เลยไปหาซามูเอล ซามูเอลก็บอกว่า โอเค เรื่องลาเป็นเรื่องรองแต่เราจะให้ท่านทำสิ่งยิ่งใหญ่กว่านั้น เราจะให้ท่านทำสิ่งที่มากกว่าการเลี้ยงลาอีก ซามูเอลก็เลยบอกว่าพระเจ้าได้แต่งตั้งให้ซาอูลเป็นกษัตริย์คนแรกของอิสราเอล ซาอูลก็แบบตกใจมากและซาอูลก็บอกว่า เราเป็นใคร เราเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในบรรดาเผ่าทั้งหมดในอิสราเอลเผ่าของเราเป็นเผ่าที่เล็กน้อยที่สุดในบรรดาเผ่าทั้งหมดของอิสราเอลและเราก็เป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในตระกูลของเราในบ้านของเรา เราจะมาเป็นกษัตริย์ของประเทศได้ยังไงเราจะมาเป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอลได้ยังไง ซามูเอลก็บอกว่าพระเจ้าได้เลือกท่านไว้ หลังจากนั้น ซามูเอลก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปนะคะซามูเอลก็เจิมซาอูลเป็นกษัตริย์ ซามูเอลก็บอกว่าให้ซาอูลเป็นกษัตริย์แล้วหลังจากนั้นซาอูลก็กลับบ้านไป ในวันที่มีการแต่งตั้งกษัตริย์เกิดขึ้นในวันที่มีการพิธีเจิมตั้งกษัตริย์ ก็มีทหารมีหัวหน้าของเขาเรียกว่าอะไรนะหัวหน้าของเผ่าก็คือ ผู้นำของเผ่าแต่ละเผ่าใช่ไหมอิสราเอลจะมี12เผ่าใช่ไหมคะผู้นำของเผ่าแต่ละเผ่าก็ส่งตัวแทนมาเพื่อจะมาเข้าพิธีแต่งตั้งกษัตริย์ของอิสราเอล พี่น้องรู้ไหมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ในวันที่แต่งตั้งกษัตริย์ อะไรนะ ซาอูลไปแอบ ใช่พี่น้องในวันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าคนก็งงมากเกิดอะไรขึ้น คือคนที่เป็นกษัตริย์หาคนที่เป็นกษัตริย์ไม่เจอพอถึงเวลาที่จะต้องเจิมกษัตริย์ปุ๊บอ้าวกษัตริย์หายกษัตริย์ไปไหนหาซาอูลไม่เจอ คนก็ออกไปหากันทั่วหมดแล้วสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์พี่น้องโทรตามไม่ได้ หรือว่าส่งไลน์เรียกไม่ได้ซาอูลอยู่ไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ หาซาอูลกันไม่เจอ แล้วพระเจ้า ก็เลยบอกว่าก็เลยสำแดงกับซามูเอลว่าซาอูลไปแอบอยู่ที่กองสัมภาระ ในสมัยนั้นการติดต่อสื่อสารที่ดีที่สุดก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าได้สำแดงกับซามูเอลว่า อ๋อซาอูลเนี่ยไปแอบอยู่ที่กองสัมภาระ ซามูเอลก็เลยใช้ทหารไปเอาซาอูลไปตามซาอูลออกมา พี่น้องเราเห็นว่าซาอูลจริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้พร้อมหรือเขาไม่ได้อยากจะเป็นกษัตริย์เลยด้วยซ้ำจริงๆซาอูลเป็นคนที่แบบขี้กลัวมากๆเป็นคนที่แบบว่า เต็มด้วยแบบเราจะทำได้ยังไงเราจะทำอันนี้ได้เหรอเราจะทำอันนั้นได้เหรอเราจะเป็นอันนี้ได้เหรอเราจะเป็นอันนั้นได้เหรอ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อน้ำมันจากเขาสัตว์เนี่ยไหลลงมาเจิมซาอูลลงมาที่เหนือหัวของซาอูลพระวิญญาณของพระเจ้าก็อยู่เหนือซาอูล และซาอูลก็ออกไปซามูเอลก็บอกว่า พระเจ้าก็บอกกับซามูเอลว่าซาอูลจะไปเจออะไรบ้างจะไปเจอคนนี้จะไปเจอเหตุการณ์อันนั้นจะไปเจอสิ่งเหล่านี้ เพื่อ confirm เขาเพราะพระเจ้ารู้ว่าเขากลัวมากเขาไม่มั่นใจเลยว่าพระเจ้าเลือกเขาเป็นกษัตริย์จริงๆไหม พระเจ้าก็เลยให้ซามูเอลเนี่ยไปเผยพระวจนะเหนือเขาว่า เอ้ยท่านจะไปเจออันนี้นะท่านจะไปเจอคนนี้นะท่านจะไปเจอเหตุการณ์นี้นะแล้วท่านจบด้วยท่านจะเผยพระวจนะท่านจะไปอยู่กับกลุ่มผู้เผยพระวจนะแล้วท่านจะไปเผยพระวจนะกับเขา และเหตุการณ์ก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปซาอูลก็ไปเจอทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่พระเจ้าบอกเลย แล้วก็ไปเผยพระวจนะกับกลุ่มผู้เผยพระวจนะพระคัมภีร์บอกว่าหลังจากที่ซาอูลไปเผยพระวจนะกับกลุ่มผู้เผยพระวจนะซาอูลก็เปลี่ยนเป็นจากคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนเป็นคนละคนเปลี่ยนเป็นคนละคนก็คือถ้าพูดภาษาง่ายๆคือจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เปลี่ยนเป็นคนละคนเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่เหนือซาอูลซาอูลเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนในพระคัมภีร์ก็เล่าเหตุการณ์ว่าซาอูลไปรบที่ไหนบ้างซาอูลหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นก็คือมีชนชาติหนึ่งที่จะมา รบกับอิสราเอล และในตอนนั้นเนี่ยชนชาตินี้แบบเหยียดหยามอิสราเอลมากเหยียดหยามอิสราเอลมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ เราไม่คิดว่าซาอูลจะทำแบบนี้ก็คือว่าซาอูลเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแล้วปลุกระดมประชากรของเขาลุกขึ้นมาแล้วปลุกระดมชนชาติของเขาว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาสิ มาสู้กับชนชาตินี้ด้วยกันเราจะกลัวอะไรเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเราจะกลัวอะไรเพราะพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา พี่น้องเห็นไหมคะว่า ก่อนหน้านี้ซาอูลเป็นคนยังไง กลัวจะจัดเลยใช่ไหมแบบอยู่บนความกังวลกระวายอยู่บนความกลัวเราจะทำได้เหรอเราจะเป็นได้เหรอเราจะสู้ได้เหรอเราจะปกครองประเทศยังไงเราจะคือแก้วคิดว่าคงมีคำถามมากมายอยู่ในหัวของซาอูลเต็มไปหมด ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์คนแรกของอิสราเอลเลยคือก่อนหน้าเขาไม่มีกษัตริย์มาก่อนเลย เขาไม่มีรูปแบบหรือเขาไม่มีแบบอย่างที่เขาจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยกษัตริย์ต้องเป็นยังไงต้องปกครองยังไงต้องทำยังไงเขาเป็นเหมือนแบบคนเปิดประตูเลยคนแรก แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่พระวิญญาณของพระเจ้ามาสวมทับเขาหลังจากที่เขาได้รับการเจิมของพระเจ้าเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเขาเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งคือว่าเขาเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแบบเราจะออกไปสู้เราจะออกไปรบเพื่อชนชาติของเราเราจะออกไปรบเพื่อประเทศของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้แค่เจิมต่อหน้าคนต่างๆเขาก็ไปแอบอยู่ในกองสัมภาระแล้วไปนั่งแอบอยู่ <laughs> กลัวจะต้องแบบไปได้รับการเจิม พี่น้องเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่เหนือเรามันทำให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็เรื่องของซาอูลนะคะมาถึงครึ่งทางละ เขาก็หลังจากนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าเขาก็ไปทำสงครามไปรบไปทำสงครามกับเมืองต่างๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ได้รับชัยชนะมาเรื่อยๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะอธิษฐานกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าในการที่เราจะเรียนด้วยกัน ขอพระเจ้าพูดกับเราผ่านทางเรื่องของซาอูลพระองค์เจ้าค่ะ และลูกอธิษฐานผูกมัดทุกอำนาจมืดวิญญาณชั่วทั้งหลาย ทุกวิญญาณที่ทำให้ถูกรบกวนในชีวิตของเราเราสั่งทำลายมาในนามพระเยซู พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์เปิดตาของเราเปิดใจของเราเปิดความคิดของเราเปิดหูของเรา ให้เราเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ให้เราเข้าใจ ในพระคำของพระองค์มากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะลึกลงไปในพระคำของพระองค์พระเจ้า ขอพระองค์สถิตอยู่กับเราขอพระเจ้านำเรา และลูกอธิษฐานขอปกคลุมเราทุกคนไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็เรื่องของซาอูลก็ดำเนินไปนะคะ จนมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะก็คือว่า ตอนนั้นเนี่ยซาอูลจะต้องไปรบกับชนชาติอีกชนชาติหนึ่ง แล้วก็ก่อนที่เขาจะรบหรือว่าก่อนที่เขาจะออกไปทำสงครามเนี่ยคนในสมัยนั้นเขาก็จะมีการถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าใช่ไหมเขาก็จะถวายเครื่องบูชาก่อนแล้วก็ ประมาณว่าให้พระเจ้าเป็นคนที่นำ ในการทำสงครามครั้งนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่า ซามูเอลตอนนั้นเนี่ยซามูเอลเป็นปุโรหิตใช่ไหมคะเป็นคนที่จะทำพิธีถวายเครื่องบูชาแต่ซาอูลเนี่ยเป็นกษัตริย์ ถ้าตามธรรมเนียมของยิวเนี่ยซาอูลไม่สามารถที่จะถวายเครื่องบูชาได้เพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์เขาไม่ใช่ปุโรหิต แต่ว่าในเหตุการณ์นั้นก็คือว่า มันจะต้องแบบคือกองทัพของศัตรูเนี่ยก็มาล้อมรอบของเขามาล้อมรอบเมืองของเขาแล้วก็บีบคั้นเขามากพระคัมภีร์บอกว่าทหารทุกคนเนี่ยก็เต็มด้วยความกลัว ทหารทุกคนก็เต็มด้วยแบบอกสั่นขวัญแขวนไปหมดแล้วว่าเฮ้ยจะทำยังไงต่อคือตอนนี้มันเหมือนเขาอยู่ในจุดที่เขาต้องรออย่างเดียวเลยรอซามูเอลมาเขาทำอะไรไม่ได้เลยจะลงไปรบก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ก็คือต้องรอแล้วทหารของศัตรูเนี่ยก็คือบีบเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามา คือทหารของซาอูลทหารของอิสราเอลก็เริ่มรบเร้าซาอูลว่า ท่านทำอะไรสักอย่างสิท่านทำอะไรสักอย่างสิก็คือเหมือนมีการรบเร้าเหมือนมีการบีบคั้นจากทหารมาถึงซาอูลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซามูเอลบอกซาอูลว่า ให้พวกท่านรอเรา7 วัน พอวันที่7ปุ๊บ ซาอูลก็รอซามูเอลรอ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 ซามูเอลก็เหมือนไม่มาสักที ซาอูลก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ในเมื่อซามูเอลมาช้าเราจะขึ้นไปถวายเครื่องบูชาเอง ซาอูลก็ถวายเครื่องบูชาพอถวายเครื่องบูชาเสร็จปุ๊บนับหนึ่งยังไม่ถึง10ซามูเอลมา แล้วซามูเอลถามว่าท่านได้ทำอะไรลงไป ท่านได้ทำอะไรลงไป ซาอูลก็มีการตอบกลับซามูเอลด้วยว่าก็ท่านมาช้าน่ะ <laughs> ก็ท่านช้าน่ะ เราเลยต้องจำเป็นต้องถวายบูชาเพราะทหารได้รบเร้าเรา พี่น้องแก้วเริ่มเห็นอะไรบางอย่างในตัวซาอูลที่เขาเริ่ม ความมั่นคงในจิตใจของเขาหรือว่าความแน่วแน่ของเขาไม่ได้อยู่ที่ตัวพระเจ้าต่อไปเขาเริ่มกลัวเสียงของทหารเขาเริ่มกลัวเสียงรอบข้างมากขึ้น ทำให้เขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปโอเคซามูเอลก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่ซาอูลถวายบูชา พระเจ้าก็ตักเตือนซาอูล แล้วหลังจากนั้นก็คือว่าเหตุการณ์ก็ดำเนินไปอีก และครั้งสุดท้ายก่อนที่ซาอูลจะโดนปลดนะคะก็คือเขาไปรบอีกครั้งหนึ่งไปรบกับ คนอมาเลกนะคะไปรบกับคนอมาเลก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พระเจ้าได้บอกเขาตั้งแต่แรกพระเจ้าบอกเขาผ่านซามูเอลตั้งแต่แรกแล้วว่า ท่านจะไปรบแล้วท่านจะชนะและให้ทำลายทุกอย่าง ที่เป็นของศัตรูทิ้งไปเสียอย่าเก็บอะไรเลยอย่าเก็บอะไรมาไว้เลยแม้แต่อย่างเดียวแม้แต่กษัตริย์แม้แต่คนในเมืองนั้นให้ฆ่าให้หมด แต่สิ่งที่ซาอูลทำก็คือว่า เขาเลือกที่จะเก็บสิ่งดีบางอย่างไว้ ทหารเลือกที่จะเก็บสิ่งดีบางอย่างไว้แล้วเขาก็ไม่ฆ่ากษัตริย์ ของคนอมาเลก ตอนนั้นซามูเอลก็ยังไม่รู้เรื่องซามูเอลก็ยังไม่รู้ว่าซาอูลได้ทำอะไรลงไปแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าก็มาเหนือซามูเอลแล้วบอกซามูเอลว่า ซาอูลได้ทำบางอย่างลงไปที่เป็นการละเมิดไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า ข่าวที่แจ้งไวที่สุดก็คือข่าวที่มาจากพระเจ้า <laughs> สมัยนั้นไม่มีการโพสต์ข่าวลงในโซเชียลหรืออะไร เป็นการแจ้งข่าวจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเนี่ยซาอูลได้ละเมิด ถ้อยคำของเรา ซามูเอลก็ไปหาซาอูลแล้วก็ถามว่าท่านได้ทำอะไรลงไป ทำไมท่านถึงไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า ซาอูลก็บอกว่า เพราะเราเห็นว่า แกะ ที่มีหรือว่าสัตว์ที่มีหรือสิ่งของที่ พวกเขามีเนี่ยมันดีมากเราก็เลยอยากเก็บเอาไว้เพื่อที่จะมาถวายบูชาแด่พระเจ้า และสิ่งที่ซามูเอลถามซาอูลก็คือว่า พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาเครื่องบูชาแต่ปรารถนาใจที่เชื่อฟัง คำนี้มันเป็นคำที่แบบ ปึกมาก แทงเข้ามาบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาเครื่องบูชาอะไรเลย ท่านไม่รู้เหรอว่าพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาไขมันพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาลูกแกะพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาอะไรแต่พระเจ้าปรารถนาใจที่เชื่อฟังจากท่าน และหลังจากนั้นก็คือว่าซามูเอลก็บอกซาอูลว่าท่านจะถูกปลดจากการเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล ซาอูลก็แบบเสียใจซาอูลก็แบบ ร้องไห้แต่ว่าเขาได้เลือกที่จะละเมิดเสียงของพระเจ้า เหตุผลที่ซามูเอลก็ถามว่าทำไมท่านทำแบบนี้ทำไมท่านไม่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้า ซาอูลตอบด้วยคำตอบเดิมเลยคือว่าเพราะทหารได้รบเร้าเขาว่าให้เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เถิด พี่น้องเราเห็นว่า ซาอูลเลือกที่จะฟังเสียงทหารมากกว่าเสียงของพระเจ้า ซาอูลเลือกที่จะละเมิดถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสว่าเอ้ยให้ฆ่าให้หมดอย่าเก็บเอาไว้เพราะเขาแค่กลัวว่าทหารเหล่านี้จะไม่ยอมรับเขา ในสมัยที่ทำสงครามใช่ไหมก็คือว่า ถ้าเรายิ่งมีกองทัพเยอะถ้าเรายิ่งมีทหารเยอะถ้าเรายิ่งมี ยุทโธปกรณ์เยอะก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะชนะเยอะใช่ไหมคะซาอูลจึงกลัวทหารที่จะกบฏเขาซาอูลจึงกลัวทหารที่ จะแบบว่า ไม่เชื่อฟังไม่ตามเขาเขาก็เลยต้องตามใจทหารมากกว่าตามใจพระเจ้า สิ่งที่แก้วเห็นในเรื่องของซาอูลคือพี่น้อง หัวข้อที่เราเรียนในปีนี้ก็คือ zero to Hero ก็คือ จากศูนย์มาเป็นฮีโร่ใช่ไหม จริงๆซาอูลเนี่ยจากศูนย์เป็นฮีโร่มากๆเขามาจากคนที่เล็กน้อยที่สุดเขามาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยเขามาจากคนที่ อยู่ช่วยพ่อทำงานบ้านไปวันๆ แต่เขาได้ถูกยกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอลเขามาจากคนที่ขี้กลัวสุดๆเขามาจากคนที่ไม่มั่นใจตัวเองสุดๆแล้วเขาก็ถูกยกขึ้นมาเป็นกษัตริย์แต่มันมีกับดักอะไรบางอย่างอยู่ในชีวิตของเขาพี่น้อง ก็คือความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรนี่แหละ การที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไรมันไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่ปัญหาคือการที่เราต้องรู้ว่าเราไม่มีอะไรแต่พระเจ้ามี สิ่งที่ซาอูลลืมไปว่าพระเจ้าเป็นคนนำเขามาเป็นกษัตริย์ เขาไม่ได้มาเป็นกษัตริย์ด้วยกำลังของเขาเขาไม่ได้มาเป็นกษัตริย์ด้วยทหารทหารไม่ได้เลือกเขาแต่พระเจ้าเป็นคนเลือกเขาซาอูลได้มองข้ามจุดนี้ไปและซาอูลเลือกที่จะฟังเสียงทหาร เขาก็เชื่อว่าเขาจะปกครองประเทศอิสราเอล40 ปีโดยที่แบบว่า ไม่ถูกดึงลงมาจากบัลลังก์ได้เลยและเขาจะมีความสุขมากด้วยถ้าเขาเพียงแต่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้าถ้าเขาเพียงแต่มั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้ามั่นใจว่าพระเจ้าผู้เป็นคนพาเขามาเป็นกษัตริย์พระองค์จะนำเขาต่อไปต่อไปต่อไปจนถึงจุด สุดท้ายในชีวิตของเขาจนถึงวันที่เขาตายเขาก็จะอยู่บนบัลลังก์และจบสวยด้วย แต่ว่าเขาเลือกที่จะลุกขึ้นมาและปกป้องตัวเองเขาลืมไปว่าคนที่พาเขาขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้ก็คือพระเจ้าไม่ใช่กำลังของเขา มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะ พอตอนแก้วอ่านเรื่องซาอูลแก้วก็รู้สึกเปรียบเทียบกับดาวิด สิ่งที่ดาวิดเป็นอะถามว่าดาวิดทำผิดพลาดไหมดาวิดทำผิดพลาดนะดาวิดไม่เชื่อฟังไม่ใช่ดาวิดไม่ได้เชิงไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ดาวิดเขาเรียกว่าอะไรดาวิดอ่อนแอดาวิดอ่อนแอในหลายๆจุด ที่เราได้เรียนกันไปเราพอจะรู้กันบ้างว่าดาวิดก็อ่อนแอในหลายๆจุดแต่พระเจ้าไม่ได้ปลดดาวิดออกจากการเป็นกษัตริย์ เพราะว่าดาวิด รู้อยู่เสมอว่ามีพระคัมภีร์สดุดีหลายตอนเลยที่เขียนว่า ข้าพระองค์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงนำมาไกลถึงเพียงนี้ดาวิดรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเขามาถึงจุดนี้ได้เพราะพระเจ้า ดาวิดเขียนในอีกตอนหนึ่งที่เราเคยเรียนกันไว้ว่า แม้จะมีรถรบเยอะแม้จะมีม้าเยอะแม้จะมีทหารเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะสงครามได้ ดาวิดว่ารู้ว่าการชนะสงครามไม่ได้เกี่ยวกับทหารไม่ได้เกี่ยวกับกำลังของเราไม่ได้เกี่ยวกับรถรบไม่ได้เกี่ยวกับม้าที่เขามีแต่เกี่ยวกับพระเจ้าที่เขามีพี่น้อง ในเช้าวันนี้เหมือนกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่ซาอูลเป็นคือเขาอยู่ในความเปรียบเทียบตลอดเวลา เขาอยู่ในวิญญาณแห่งการเปรียบเทียบตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มต้นที่เขามาเป็นกษัตริย์ก่อนที่เขาจะมาเป็นกษัตริย์เขาก็เปรียบเทียบเลยว่า เผ่าของเขาเล็กกว่าเผ่าอื่น ชีวิตของเขามันเล็กกว่าคนอื่นเขามองตัวเองลบอยู่ตลอดเวลาเขามองตัวเองด้อยค่าอยู่ตลอดเวลาเขาเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลามันทำให้เขา มองข้ามสิ่งที่เขามีจริงๆเขาตอนที่แต่งตั้งกษัตริย์พระคัมภีร์บอกว่าซาอูลเนี่ยยืนอยู่ท่ามกลางประชาชนอิสราเอลและเขาเป็นเหมือนแบบคนที่เด่นขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาสูงที่สุดในคนอิสราเอลแต่เขาไม่เคยขอบคุณพระเจ้าสำหรับจุดนี้เลยเขาไม่เคยมองว่าสิ่งนี้ให้มันเป็นจุดแข็งในชีวิตของเรานะการที่เราสูงที่สุดการที่เรามีกำลังที่สุดมันเป็นจุดแข็งในชีวิตของเรา แต่เขาเปรียบเทียบตัวเองตลอดเวลาว่าเขาจะทำได้เหรอถ้าเปรียบเทียบกับคนนั้นเขาอาจจะทำไม่ได้ และในตอนสุดท้ายเหตุผลจริงๆที่เขาตามฆ่าดาวิดเรารู้ใช่ไหมคะว่าซาอูลเป็นคนที่ตามฆ่าดาวิดเหตุผลจริงๆที่เขาตามฆ่าดาวิดก็คือว่าเขาเริ่มรู้สึกเปรียบเทียบตัวเขากับดาวิด ทั้งที่ถ้าพูดตามตรงพระคัมภีร์บอกว่าดาวิดเป็นชายตัวเล็กๆผิวแดงๆแต่ถ้าเทียบกับเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ตัวสูง คือเอาจริงๆถ้าตามสรีระหรือตามรูปร่างเนี่ยเขากับดาวิดเนี่ยต่างกันมาก แต่ว่าเขาไปจับถ้อยคำที่ วันที่ดาวิดกลับมาจากการรบนะคะแล้วก็มีผู้หญิงในเมืองได้ร้องเพลงว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ทำให้จุดนั้นแหละเขาตัดสินใจปุ๊บเราต้องจัดการไอ้คนนี้เพราะคนนี้มันเป็นศัตรูของเรา พี่น้องสายตาของเขามันอยู่ที่การเปรียบเทียบตลอดเวลา เขาเปรียบเทียบว่าเขากับทหารเขาด้อยกว่าทหารเขาเปรียบเทียบว่า เขาอยู่บนความเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบเขากับดาวิด เขาน้อยกว่าดาวิดเขาแย่กว่าดาวิดเขาไม่มีอะไรทั้งที่ในตอนนั้นตำแหน่งของเขาก็คือการเป็นกษัตริย์ ตำแหน่งของเขาจริงๆก็คือเป็นกษัตริย์ดาวิดเป็นแค่ทหารของกษัตริย์แต่เขากลัวว่าดาวิดจะขึ้นมาครองบัลลังก์เขากลัวว่าวันหนึ่งเขาจะเสียบัลลังก์ไป พี่น้องหลายครั้งวิญญาณแห่งการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบตัวเองหรือการถูกเปรียบเทียบ มันทำให้เราสูญเสียอะไรบางอย่างไปมันทำให้เราเสียการที่เราจะมีความสุขในชีวิตประจำวันไป บางครั้งสายตาของเรามองไปที่คนอื่นตลอดเวลา ไอ้ดูคนนั้นสิเขามีอย่างนั้นดูคนนี้สิเขามีอย่างนี้ แต่เราลืมมองไปว่าเฮ้ยพระเจ้าได้ให้อะไรกับเรา พระเจ้าได้ให้บ้านกับเราพระเจ้าได้ให้ครอบครัวกับเราพระเจ้าได้ให้การงานที่ดีกับเราพระเจ้าได้ให้อะไรบางอย่างกับเราพี่น้องหลายๆครั้งมารซาตานมันมักจะทำอย่างนี้แหละให้เราเสียความสุขในชีวิตของเราไปด้วยการที่เรามองคนอื่นตลอดเวลา ด้วยการที่เรามองว่า คนนั้นเขามีอย่างนี้ เราไม่มีคนนั้นเป็นอย่างนี้เราไม่ได้เป็นคนนั้นเป็นคนนั้นได้ไปทำอันนี้เราไม่ได้ทำ พี่น้องคะ แค่เราเริ่มต้นมองสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับให้เราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเล็กน้อยว่า อย่างน้อยเราก็มีเป็นคนมีบ้านอยู่ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็มีบ้านอยู่ อย่างน้อยเราก็มีอาหารการกินในทุกๆมื้อเราไม่ต้อง อดมื้อกินมื้อใช่ไหมอย่างน้อยเรามีลมหายใจที่ดีเราสามารถสูดอากาศที่ดีคนกรุงเทพเครียดมากนะเขาอยู่กับ PM 2.5 เราอยู่ประจวบแบบโอ้อากาศสบายหายใจได้เต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราสูดอากาศได้เต็มที่เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นโรคเกี่ยวกับปอดอะไรใช่ไหมเราขอบคุณพระเจ้าได้เราอยู่จังหวัดที่มีทะเล ซึ่งคนกรุงเทพนี่อยากจะมาเที่ยวทะเลมาก พี่น้องมันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เราแบบเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าได้ บางครั้งเราแค่ถูกหลอกว่า เราอยู่ในความทุกข์เราอยู่ในปัญหา เราอยู่ในความรู้สึกขมขื่นใจเราขมขื่นใจกับครอบครัวเรามากเราขมขื่นใจกับเพื่อนของเราเราขมขื่นใจกับงานของเรา แต่พี่น้องเราขมขื่นใจกับงานของเราแต่หลายๆคนอยากมีงานเครียดอยากทำงานไม่มีงาน แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งขมขื่นใจแบบโอ้ไม่อยากทำงานนี้เลยเบื่อไม่อยากอยู่ในงานนี้เงินเดือนก็น้อยหัวหน้าก็ไม่ดีไม่มีอะไรดีเลยแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมากมายที่วิ่งหาฉันจะมีงานทำได้ยังไงฉันจะมีงานทำได้ยังไง บางทีเราขมขื่นใจกับครอบครัวของเรา ก็ไม่ได้บอกว่าให้เรามองว่าสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องแต่ว่าให้เราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าบางทีเราขมขื่นใจกับครอบครัวของเราแต่มีอีกหลายคนที่แบบว่า อยากมีครอบครัวอยากมีพ่อแม่ อยากมีสามีอยากมีภรรยาอยากมีลูกพี่น้องในบางสิ่งในบางจุดที่เราขมขื่นใจหรือเราขอบคุณพระเจ้าไม่ได้กับมันมีบางคนที่อยากได้สิ่งนี้อยู่ ให้เราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าให้เราเริ่มต้นมองเห็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าเริ่มประทานให้ในชีวิตของเราแล้วเราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยได้แล้วเราจะเห็นสิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้สิ่งเล็กน้อยกลายเป็นสิ่งใหญ่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ บางทีเรารอพระเจ้านะเมื่อไหร่พระเจ้าจะประทานสิ่งใหญ่ให้กับเราสักทีพระเจ้าก็รอเราแหละเมื่อไหร่เจ้าจะเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเล็กน้อยได้สักที เมื่อเราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าจากสิ่งเล็กน้อยได้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่จะประทาน สิ่งที่ดีกับเรามากขึ้นและมากขึ้น ให้เรามีชีวิตที่จบสวยพี่น้องเอเมนไหมคะ ให้เรามีชีวิตที่จบสวยไม่ว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไงไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่จุดไหนของชีวิตไม่ว่าตอนนี้เราจะขมขื่นใจไม่ว่าตอนนี้เราจะมองลบสถานการณ์ทุกอย่างมันดูลบไปหมด แต่พี่น้องเชื่อเถอะว่าแม้ว่ารอบตัวเรามันจะดูดิ่งลงเหวแค่ไหนแต่มันต้องมีอะไรบางอย่างแหละที่เราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าได้ ในหลายๆครั้งในชีวิตของเราที่แบบว่ามันเหมือนสถานการณ์มันบีบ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 ทำให้เราแบบขมขื่นใจทำให้เราบาดเจ็บทำให้เรารู้สึกไม่โอเค พี่น้องแต่ไหนหลายครั้งที่แก้วเริ่มต้นนั่งลงแล้วขอบคุณพระเจ้าแบบพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่อย่างน้อยลูกก็ยังหายใจอยู่ ขอบคุณพระเจ้าที่อย่างน้อยเราก็ยังมีอากาศที่เราสามารถหายใจได้ปกติขอบคุณพระเจ้าที่เรายังตักข้าวเข้าปากได้อยู่ เวลาเราไปโรงพยาบาลใช่ไหมเราเห็นคนมากมายที่แบบเขาไม่มีแรงแม้จะหยิบช้อนขึ้นมาตักข้าวเคี้ยวได้ เราขอบคุณพระเจ้าที่ระบบทุกอย่างในร่างกายของเรายังทำงานได้ดีอยู่ แค่นี้เราขอบคุณพระเจ้าได้แล้ว พี่น้องแล้วเราเมื่อเราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าจากสิ่งหนึ่งมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาใช่ไหมเมื่อเราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าจาก จุด A พระเจ้าจะนำเราไปถึงจุด B เมื่อเราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับจุด B พระเจ้าจะนำเราไปถึงจุด C แล้วเราจะถูกปลดปล่อยจากความรู้สึกขมขื่นใจเราจะถูกปลดปล่อยจากความรู้สึกว่าเราแบบ เราเป็นใครอ่ะเราไม่มีค่าอะไรอ่ะเราเป็นคนที่แบบ อยู่กับความเครียดฉันเป็นคนที่ถูกเลือกให้ผิดหวังอะไรเงี้ย เราจะสามารถถูกดึงออกจากจุดนั้นได้พี่น้องในหลายๆครั้งเราแบบโอ้ฉันเป็นคนที่ถูกเลือกให้ผิดหวังฉันต้องผิดหวังไปตลอดชีวิตแหละฉันจะไม่มีทางได้สมหวังกับอะไรเลย ไม่พี่น้อง ให้เราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าจากสิ่งเล็กๆแล้วเราจะเห็นสิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามากขึ้น ในเช้าวันนี้นะให้เรา อธิษฐานด้วยกัน ขอพระเจ้านำเราที่เราจะ จากจุดที่เราเล็กน้อยที่สุด มาถึงจุดที่เราสูงที่สุดโดยพระเจ้า และเมื่อเรามาอยู่ในจุดที่สูงที่สุดเราจะไม่ลืมว่าพระเจ้าเป็นคนนำพาเรามา ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์นำเราพระองค์เจ้าข้า ขอประทานหัวใจที่เราจะมองเห็นสิ่งดีพระองค์เจ้าข้าขอประทานหัวใจที่เราจะขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี พี่น้องไม่ว่าพี่น้องในที่นี้กำลังอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้น่าชื่นใจ หรือเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังแฮปปี้ที่สุดในชีวิต พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราทุกคนพระเจ้า ที่เราจะเริ่มต้นมองและขอบคุณพระเจ้าและที่เราจะตระหนักและเราจะรู้จริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าอนุญาตและเพื่อเกิดผลดีที่สุดในชีวิตของเราเสมอ พระเจ้าในเวลานี้ลูกอธิษฐานทำลายวิญญาณแห่งความคิดเหตุผลจอมปลอมวิญญาณแห่งการเปรียบเทียบวิญญาณแห่งการไม่พึงพอใจทั้งหลายที่อยู่ในชีวิตของเรา พระเจ้าลูกสั่งทำลายมันในนามพระเยซูและถ้าเรามีบาดแผลแห่งการถูกไม่เป็นที่ยอมรับถูกปฏิเสธพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเข้ามาเยียวยารักษาบาดแผลของเราในเวลานี้ด้วย ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราในเช้าวันนี้และขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน